กราบสวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ MP Story ขอนำเสนอนิยายวายชายรักชายเรื่อง รักของฉันฝันของเธอ อี พี สาม ถึงแม้ว่าเหอเนี่ยนซีจะทำงานสิบวันติด แต่เขาก็ไม่ได้ใช้วันหยุดอันมีค่าไปกับการนอนหลับหรือเที่ยวเล่นต่างๆ กลับกันเขากลับตื่นเช้ามาเพื่อทำความสะอาดบ้านครั้งใหญ่ สำหรับคนที่ค่อนข้างรักความสะอาดแล้ว การไม่ได้กวาดบ้าน ถูบ้าน และเช็ดโต๊ะเก้าอี้หรือตู้โชว์สิบวันติดนั้น เรียกได้ว่าเป็นเรื่องที่ไม่สามารถทนได้ เหอเนี่ยนซีจุ่มผ้าขี้ริ้วลงไปในถังพร้อมบิดหมาดเพื่อทำความสะอาด ชายหนุ่มใช้เวลาช่วงเช้าทั้งหมดไปกับการทำความสะอาดทุกตารางนิ้วของห้อง รวมถึงถังขยะ การจัดการสิ่งของไม่จำเป็นต้องใช้จนเรียบร้อย ด่านสุดท้ายของการทำความสะอาดคือ ห้องนอนของก้านเทียนเจี้ยน เหอเนี่ยนซียืนอยู่ด้านนอกของห้องรูมเมทตัวเอง เมื่อมองผ่านประตูไม้ที่เปิดเพียงครึ่งหนึ่งเข้าไปเห็นเจ้าของห้องกำลังนั่งขีดขีดเขียนเขียนอยู่บนโต๊ะหนังสือ เอาขาพิงกับกีตาร์ไม้ แถมยังสวมชุดเมื่อคืนอีกต่างหาก ถูกทิ้งให้อยู่โลกคนเดียวอีกแล้วแฮะ เหอเนี่ยนซีผลักประตูพร้อมสาวเท้ายาวเข้าไปในห้องโดยไม่สนใจเจ้าของห้องสักนิด มือก็จับการเก็บสิ่งของกลับไปวางในตู้ไม่ก็ใส่ลิ้นชัก ส่วนขยะทั้งหลายที่อยู่บนโต๊ะหรือตู้ก็นำไปทิ้งพร้อมเช็ดเฟอร์นิเจอร์เหล่านั้นให้สะอาด หากรูมเมทเขาได้เข้าสู่โหมดทำงานนั้น อีกฝ่ายจะไม่เคยสนใจเลยว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ แม้กระทั่งตอนที่เหอเนี่ยนซีย้ายหนังสือหรือของที่อยู่บนโต๊ะ เจ้าตัวก็ยังคงสนใจอยู่กับกระดาษบรรทัดห้าเส้นแบบไม่วอกแวกสักนิด หากก้านเทียนเจี้ยนตั้งใจจะทำอะไรสักอย่างแล้ว เขาไม่เคยสนใจสิ่งที่อยู่รอบตัว ไม่ว่าจะเป็นแผ่นดินไหว ไฟไหม้ สึนามิ หรืออะไรอย่างอื่น ก็ไม่มีทางไปรบกวนความตั้งใจของคนคนนี้ได้เลย ซึ่งเหอเนี่ยนซีรู้ซึ้งถึงข้อนี้ของอีกฝ่ายได้เป็นอย่างดี จึงทำให้เหมือนเพื่อนร่วมห้องเป็นเพียงเฟอร์นิเจอร์ไม่ได้ทักทายใดๆ และก้มหน้าทำความสะอาดต่อไป และเมื่อเหอเนี่ยนซีทำความสะอาดเสร็จก็คิดจะออกจากห้องทันที แต่ข้อมือของชายหนุ่มก็ถูกรั้งไว้โดยเจ้าของห้องเสียก่อน ตอนแรกเขานึกว่าตัวเองคงไปเกี่ยวโดนอะไรเข้า แต่เมื่อหันไปมองถึงได้รู้ว่าอีกฝ่ายกำลังจับมือเขาเอาไว้ เทียนเจี้ยนมีอะไรเหรอ เขาถาม มี ก้านเทียนเจี้ยนเหลือบไปมองกระดาษบรรทัดห้าเส้นพร้อมปล่อยมือเหอเนี่ยนซีให้เป็นอิสระ ก่อนจะเดินไปยังเตียงเดี่ยวที่ตั้งชิดกำแพงพร้อมชี้ให้อีกฝ่ายนั่ง นั่งลงแล้วปิดตาซะ ฉันขอวางผ้าขี้ริ้วก่อนได้ไหม ฉันไม่อยากทำให้สกปรก เหอเนี่ยนซีพูดยังไม่ทันจบก็ถูกก้านเทียนเจี้ยนผลักลงบนเตียงพร้อมกับมือใหญ่ที่กดไหล่บังคับให้เขานั่งลงที่ปลายเตียง นั่งลงแล้วปิดตาซะ ก้านเทียนเจี้ยนพูดซ้ำประโยคเดิมด้วยแววตาแห่งความดื้อรั้นที่เหอเนี่ยนซีเห็นจนคุ้นตาเสียแล้ว เพราะเมื่อไหร่ที่ก้านเทียนเจี้ยนแสดงแววตาแบบนี้ออกมา นั่นหมายถึงว่าต่อให้สู้จนตัวตายก็ไม่สามารถเปลี่ยนความตั้งใจของอีกฝ่ายได้เลย รู้แล้วน่า ก็หลับตาแล้วนี่ไง เหอเนี่ยนซีกำผ้าขี้ริ้วไว้ในมือแน่นก่อนจะหลับตาตามคำสั่งของเพื่อนร่วมห้อง แววตาของก้านเทียนเจี้ยนนั้นอ่อนแสนลงเล็กน้อยก่อนจะเดินไปลากโต๊ะที่วางแล็ปท็อปมาอยู่ตรงหน้าเหอเนี่ยนซีพร้อมกับหยิบกีตาร์มาเตรียมเอาไว้ เสียงอันนุ่มทุ้มลึกของแต่ละคอร์ดกีตาร์นั้นค่อยๆ ซึมซับเข้าสู่หัวใจผู้ฟัง ทว่าหลังจากที่เหอเนี่ยนซีได้ฟังทำนองอันไพเราะนั้นแล้ว เสียงเมโลดี้ก็ค่อยๆ เปลี่ยนเข้าไปสู่ความบ้าคลั่ง เหอเนี่ยนซีเผลอสูดลมหายใจเข้าลึกโดยไม่รู้ตัว เสียงเพลงที่เขาได้ยินมันเหมือนเหล็กที่กำลังถูกไฟเผาจนร้อน เหมือนเสียงนั้นกำลังบีบหัวใจและความรู้สึกของเขาจนแน่น แรกเริ่มมันก็ให้ความรู้สึกถึงความโศกเศร้าจนสุดขั้วหัวใจ แต่ก็ถูกความเจ็บปวดกลบเกลื่อน จนสุดท้ายกลายเป็นอาการสั่นเทาที่มันอึดอัดจนไม่ทันระวังตัว เมื่อเหอเนี่ยนซีคิดได้แบบนั้นจึงลืมตาขึ้นมากะทันหัน สัญชาตญาณสั่งให้ล่าถอยจากจินตนาการที่น่ากลัว แต่ตอนที่ตั้งใจจะขยับตัวนั้นกลับถูกก้านเทียนเจี้ยนจับไหล่เอาไว้แน่น ก้านเทียนเจี้ยนหยุดดีดกีตาร์ เขาโน้มกายเข้ามาข้างหน้าให้กลับใกล้กับเหอเนี่ยนซีพร้อมจ้องถามผู้ฟัง เป็นยังไงบ้าง เหอเนี่ยนซีไม่ได้ตอบอะไรกลับไป เสียงเพลงเมื่อครู่ยังคงแผดเผาอยู่ในหัว พร้อมรวมถึงมือของก้านเทียนเจี้ยนที่กำลังจับไหล่เขานั้นก็ร้อนเป็นไฟ เมื่อเอามารวมกันกับเสียงเพลงก็ยิ่งทำให้เขารู้สึกร้อนรุ่มมากขึ้น อาซีเป็นยังไง ฉัน นาย เหอเนี่ยนซีพยายามเปล่งเสียงออกมา นายปล่อยฉันก่อนได้ไหม ก้านเทียนเจี้ยนปล่อยมือตามคำขอ แต่ดวงตาสีฟ้าอ่อนนั้นยังคงจ้องมองเหอเนี่ยนซีเช่นเดิม บ่งบอกว่ายังไม่ยอมปล่อยอีกฝ่ายไปง่ายๆ เหอเนี่ยนซีที่ถูกอีกฝ่ายมองแบบนั้นย่อมทนไม่ไหวแน่ แถมเมื่อครู่เขาก็เพิ่งคิดอะไรแบบนั้นออกมาอีก ชายหนุ่มจึงเบือนหน้าหนีเพื่อหลบหลีกสายตาของเพื่อนร่วมห้อง ช่วงแรกถึงจะอบอุ่นแต่ก็สุดยอดไปเลย ฉันชอบมากทีเดียว ส่วนช่วงหลังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ฟังแล้วกดดันน่ะ ฉันว่านายน่าจะลองแก้ไขดูนะ ก้านเทียนเจี้ยนพยักหน้าพลางนั่งลงบนโต๊ะเขียนหนังสือเช่นเดิม อืม ช่วงแรกต้องแก้ส่วนช่วงหลังโอเคแล้ว เหอเนี่ยนซีชะงักไปเล็กน้อย เดี๋ยวนะ เทียนเจี้ยน ที่ฉันพูดไปน่ะ ก็ตอนที่อาซีฟังท่อนหลัง ร่างกายกับใบหน้าก็ร้อนขึ้นมาเฉยๆนี่ จู่ๆศีรษะของเหอเนี่ยนซีก็ร้อนขึ้นมาเสียอย่างนั้น แต่ก่อนที่เขาจะได้ทำอะไร ก้านเทียนเจี้ยนก็ชักมือกลับพร้อมพาตัวเองเข้าไปสู่โลกแห่งกระดาษบรรทัดห้าเส้นและโน้ตเพลงอีกครั้ง ก็เหมือนอย่างที่เคยบอกไว้ก่อนหน้านี้แล้วว่า เมื่อไหร่ที่ก้านเทียนเจี้ยนได้เข้าไปสู่โลกของตัวเองแล้วนั้น ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็จะไม่มีทางพาตัวเองกลับมาจนกว่าจะทำตามความตั้งใจให้สำเร็จลุล่วง ไอ้บ้าที่ทำให้คนอื่นสนใจแล้วก็หนีไปนี่มัน เหอเนี่ยนซีโกรธจนหน้าแดง เขาลุกขึ้นยืนพร้อมกับฉวยถังน้ำเดินสาวเท้ายาวๆ ออกนอกห้องไป ก่อนจะโยนของที่อยู่ในมือเข้าไปในห้องน้ำ จัดการล้างมือล้างไม้เสร็จสรรพ หลังจากนั้นก็พาตัวเองมาทิ้งตัวลงนั่งบนโซฟาที่ห้องรับแขก เปิดทีวีที่กำลังฉายรายการเกมโชว์อยู่ อยู่ดีๆ ก็มายั่วความรู้สึกคนอื่น แถมยังมีหน้ามาโยนคนอื่นทิ้งไป แล้วตัวเองก็หลบไปอยู่ในโลกของส่วนตัวของตัวเอง ถึงเหอเนี่ยนซีจะรู้ตั้งนานแล้วว่าอีกฝ่ายเป็นแบบนี้ก็เถอะ แต่พอถูกทำใส่ร้ายหลายครั้งเข้าก็เจ็บใจเหมือนกัน อย่างว่า แต่จะโต้กลับเลย แค่ตั้งรับหรือหลบหลีกธรรมดายังทำไม่ได้เลยด้วยซ้ำ อ่อนหัด เหอเนี่ยนซี แกมันอ่อนหัดนัก เหอเนี่ยนซีเคี้ยวมันฝรั่งทอดพลางด่าตัวเองในใจ จนกระทั่งมีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นมาขัดจังหวะอารมณ์โมโห เขาหยิบมือถือที่นอนอยู่บนโต๊ะกาแฟ พร้อมมองดูชื่อคนที่โทรมา เสี่ยวเหลียงว่าไง โย่ เนี่ยนซี เสียง เสียงนายเหมือนโมโหมากเลยอ่ะ เป็นอะไรหรือเปล่า ฉัน เมื่อเหอเนี่ยนซีคิดถึงสาเหตุที่ทำให้เขาโกรธ อุณหภูมิในร่างกายเพิ่งจะกลับมาเป็นปกติก็สูงขึ้นอีกครั้ง จนทำให้เขาต้องสะบัดหัวเพื่อไล่ความคิดบ้าๆออกไป มีเรื่องนิดหน่อยน่ะ แต่ไม่สำคัญอะไรหรอก เขาตอบเลี่ยงพอเป็นพิธี ไม่สำคัญจริงหรอ แต่ทำไมฉันถึงรู้สึกว่าเมื่อกี้นายโมโหจนแทบจะฆ่าคนได้เลยนะ ฉันบอกว่าเรื่องเล็กๆก็เล็กๆสิ เนี่ยนซีใช้น้ำเสียงดังกลบเกลื่อนความในใจก่อนจะเอ่ยเสียงลอดไรฟันด้วยความโมโหนิดๆ นายโทรมาหาฉันมีอะไร ถ้าไม่มีฉันจะวางแล้วนะ อ้าอย่าพึ่งนะ อย่าเพิ่งวาง ฉันมีเรื่องสำคัญมากจะเล่าให้ฟัง หวงเหลียงนิ่งไปสักพักก่อนจะถามเสียงเข้ม อยากไปกินเป็ดหม้อไฟด้วยกันสักหน่อยไหม เนี่ยนซี เออ ฉันกำลังดูรีรันรายการ ดับเบิลยู เอ็กซ์ วาย อยู่น่ะ ถ้าไม่มีอะไรจะวางแล้วนะ เดี๋ยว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  เนี่ยนซีอย่าเพิ่งวาง ขอโทษฉันผิดไปแล้ว ให้โอกาสฉันอีกสักครั้งเถอะนะ ครั้งนี้ฉันจะสารภาพแล้ว เหอเนี่ยนซีถอนหายใจเฮือกใหญ่ใส่ปลายสาย ก็ได้ ฉันจะให้โอกาสนายอีกครั้ง แค่ครั้งเดียวนะ อืม มีผู้หญิงคนหนึ่งขอร้องให้แนะนำนายให้กับเธอน่ะ เห็นแก่มิตรภาพสิบปีที่เราร่วมสร้างกันมาไว้หน้าฉันสักครั้งเถอะนะ ผู้หญิง เสี่ยวเหลียง นายก็น่าจะรู้ว่าฉันเป็น ฉันรู้ว่านายเป็นอะไรแต่อีกฝ่ายไม่รู้นี่ อ่ะ พูดแบบนี้ก็ไม่ถูก เอาเป็นว่านายออกมาก่อนละกันนะ ร้านเดิมที่เราเคยกินกันบ่อยๆ คุยกันต่อหน้าจะดีกว่านะ นายมาได้ใช่ปะ ขอร้องล่ะมาเถอะนะ เหอเนี่ยนซีอยากจะเอ่ยปากปฏิเสธนัก ทว่าจู่ๆทั้งเสียงเพลงและความอบอุ่นของร่างกายและสีหน้ามั่นใจของก้านเทียนเจี้ยนก็สว่างวาบในสมอง จนทำให้มือที่ถือโทรศัพท์นั้นสั่นเบาๆ อีกครึ่งชั่วโมงเจอกัน เหอเนี่ยนซีตอบกลับไปแบบนั้น เมื่อได้ยินอีกฝ่ายเอ่ยขอบคุณจึงกดปุ่มวางสาย เขาควรทิ้งเสียงเพลงที่ยังคงดังอยู่ในหูไม่ยอมหยุดและออกไปสูดอากาศเสียหน่อยจะดีกว่า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ วันนี้ MP Story ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีครับ